ในสนามฟุตบอลน่ะกองหลังบางคนน่ะไม่ได้เข้ามาแย่งบอลนะไม่ได้วิ่งไล่ไม่ได้เข้าปะทะเลยด้วยซ้ําเขาแค่ยืนถูกที่และคุณก็ไปต่อไม่ได้เขาไม่ได้ขวางแบบแรงแต่คุณก็หมดทางยิงหมดมุมจ่ายสุดท้ายคุณก็เลี้ยงออกข้างหรือไม่ก็ส่งคืนหลังไปเองและในชีวิตจริงก็มีคนแบบนั้นคนที่ไม่ได้พูดแรงไม่ได้ห้ามไม่ได้แย้งด้วยซ้ําเขาแค่พูดเบาๆว่าเหรอแน่ใจแล้วใช่ไหมหรือถ้ามันไม่เวิร์กล่ะแล้วก็บางคนไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้าแค่พยักหน้าเบาๆแล้วคุณแม่งก็หยุดเลย ไม่กล้าทําไม่กล้าพูดซ้ําคุณยังอยู่ที่เดิมคุณยังมีไฟอยู่ในใจแต่คุณไม่กล้าเดินต่อเพราะในหัวมันมีเสียงลอยๆแบบนี้กล้องอยู่ไม่ใช่เสียงคุณแต่เป็นเสียงของคนอื่นที่แม่งเบาแต่หนักมากเมือ่อสองสวันก่อนผมนั่งอยู่โซฟาบ้านตัวเองนะก็ะเปิด YouTube ไปเรื่อยทิ้งไว้ตอนรอกินข้าวก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูอะไรจริงจังหรอก แล้วมันจะเด้งคลิปพวกกองหนังตัวท็อประดับโลกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นคานาวาโลเนต้าสตัมมันดิวนี่หรืออะไรก็แล้วแต่คือแม่งโคตรเก่าแล้วก็โคตรเก่งของพวกนี้ตอนดูก็นึกในใจว่าถ้าเราอ่ะเป็นกองหน้าจริงๆแล้วต้องไปเจอกับกองหลังพวกนี้มันจะกล้าสู้หน้าไหมวะ คือทั้งเร็วทั้งแรงแล้วก็ทั้งอ่านเกมดีมีแต่ทางตันกับแรงประทะและในหัวมันก็แล่นต่อเลยนะว่าเอาจริงอ่ะตอนนี้ในชีวิตจริงๆก็เจอพวกนี้อยู่นี่ว่าไม่ใช่กองหลังในสนามแต่มันเป็นคนที่มันสกัดทุกจงังหวะที่เราจะเริ่มอะไรสักอย่างและนั่นแหละก็คือเหตุผลที่ผมนั่งเขียนสคริปแล้วก็ทําคลิปนี้ขึ้นมาในฟุตบอลน่ยมันจะมีกองหลังแบบหนึ่งที่โคตรน่าราคาญเลยเขาไม่พุ่งชนไม่เข้าสกัดไม่ฟาวเลยด้วยซ้ําแต่มันทําให้เราอ่ะเล่นไม่ออก เขาคือ p a s s i v e jockey d e f e n d e r แค่ยืนห่างคุณประมาณ1เมตรแล้วก็บีบให้คุณเลี้ยงออกด้านข้างคุณก็จะรู้สึกว่ามีพื้นที่แต่พอรู้ตัวอีกทีนะมันก็หมดมุมยิงหมดทางใจต้องถอยอย่างเดียวและหนึ่งในคนที่เล่นแบบนี้ได้เฉียบที่สุดก็คือเปาโลมาดินี่เขาเคยพูดไว้ว่าถ้าผมต้องเข้าสากัดอะแปลว่าผมพลาดแล้วคือมาดินี่เนี่ยไม่ต้องเร็วกว่าคู่แข่งเขาแค่อ่านเกมขาดแล้วก็ยืนถูกที่สุดท้ายกองหน้าก็จะเลี้ยงออกข้างแล้วโดนบีบพื้นที่ไปเองและในชีวิตจริงอ่ะคุณก ไม่เคยแยง้งเขาแค่พูดว่าแน่ใจนะมันไม่ง่ายนะเว้ย หรือบางทีแค่เงียบแล้วก็มองคุณแบบไม่มั่นใจแล้วคุณก็จะเริ่มลังเลทั้งที่เส้นตรงข้างหน้ามันก็ยังว่างอยู่เขาไม่ได้ชนคุณเขาไม่ได้แย่งอะไรจากคุณเลยแต่เขาทาให้คุณหยุดเองเนี่ยแหละกลองหลังในชีวิตจริงประเภทแรกไม่ได้แรงแต่เบี่ยงคุณออกไปจากชีวิตคุณทีละนิดจนคุณลืมไปว่าเดิมทีเนะี่ยคุณตั้งใจจะไปทางไหนผมหรือทุกคนก็จะเคยเจอคนแบบนี้แหละไม่ได้พูดแรงไม่ได้ห้ามแค่ถามว่าแน่ใจเหรอผมก็ไม่ได้ตอบนะแต่ผมก็ไม่ได้เริ่มทําในสิ่งที่ตั้งใจไว้เหมือนกกกกกัััััันนนนนนตตอออ้้้้ผผผมมมมยงงงไ่่่่รรรููววววหวาาาํลโดบบีแออแคสึใจ เหมือนไม่มีใครขวางแต่ก็ไม่กล้าไปต่ออยู่ดีจนวันหนึ่งผมมานั่งคิดว่านี่เรากําลังใช้ชีวิตแบบที่เราเลือกเองหรือแค่เดินตามเสียงคนอื่นไปเรื่อยๆวะแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เถียงใครไม่ได้สวนไม่ได้ประกาศอะไรเลยผมก็แค่ถามตัวเองว่าตอนนี้กูยังอยากทําอยู่เปล่าถ้าใจตอบใช่ผมก็ไปต่อดันทีแม้ไม่มีเสียงเชียร์เลยก็ตามแต่ในฟุตบอลเนี่ยเวลาคุณโดนบีบออกข้างคุณไม่ต้องชนคุณแค่หยุดแล้วตัดเข้าในให้เร็วกว่าเดิมในชีวิตจริงก็เหมือนกันบางทีแแแคคค่่่ถาาาามใใจจตตาาััววเเอองงงห้้้ไไุุณณกกกก็ะลบขททียปร แล้วในโลกฟุตบอลไม่ใช่กองหลังทุกคนจะรอให้คุณพลาดก่อนแล้วค่อยแย่งบอลนะแล้วบางคนแค่เห็นคุณแตะบอล ก็พุ่งเข้าใส่ทันทีและกองหลังประเภทต่อไปก็คือ Aggressive Defender คือไม่ต้องอ่านเกมเยอะไม่วางหมากลึกแค่เน้นปะทะเน้นเร็วเน้นไม่ให้คุณตั้งหลักได้เลยตั้งแต่จังหวะแรกถ้าผมเอ่ยชื่อคุณน่าจะร้องอ,อ๋อยู่แล้วแ,ลวแหละไม่ว่าจะเป็นเปเป้ปอปมุกเซอร์จิโอรามอสลูซิโอหรือวอเตอร์ซามูเอลคือพวกนี้ไม่เคยสนหรอกว่าคุณจะมีแผนอะไรแต่ถ้าคุณขยับเมื่อไหร่เขาจะวิ่งเข้าใส่ทันทีเหมือนแค่คุณคิดจะเริ่มอ่ะก็ผิดในสายตาเขาและในชีวิตจริงก็มีคนแบบนีีนี้คคคค่ออ่่่่่ออออออขขาาาางงเเเยยะะะุุณณแรรริมมวกกกไหๆ็จบททั จะบ้าเหรอเศรษฐกิจแบบนี้นะเ๋ยวเพลเจอเลยอยู่แบบเดิมไปแหละดีแล้วหรือบางคนเห็นแค่คุณเริ่มทําอะไรจริงจัง<ๆ>ก็จะรีบแซะทันทีเล่นใหญ่ไปป้าวะคิดว่าเท่เหรอคนพวกนี้ไม่รอให้คุณพลาดนะคุณแค่เริ่มทําอะไรนิดเดียวเขาก็พุ่งเข้ามาหาแล้วและในชีวิตจริงคนพวกนี้ก็ไม่ใช่คนแปลงหน้าบางคนก็เป็นหัวหน้าเราบางคนเป็นญาติที่เราเคารพบ,บางคนก็คือป้าบ้านข้างๆหรือบางคนเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราทั้งชีวิตเขาไม่ได้รอให้คุณล้มเขาแค่รู้สึกว่าถ้าคุณเปลี่ยนไปเขาอ,อาจไม่มีสิทธิ์ควบคุมอะไรคุณะน แต่พอเขากลัวว่าคุณน่ะกล้าเกินกว่าที่เขากล้ามาทั้งชีวิตมันเหมือนในสนามพวกอาร์กินสิฟดีเฟนเดอร์เนี่ยไม่ได้หวังแค่แย่งบอลนะแต่เขาหวังทำลายจังหวะเกมของคุณตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำแล้วผมก็เคยเจอคนแบบนี้จริงๆคุณยังไม่ได้คิดจะทำอะไรเขาก็จะพูดแทรกขึ้นมาทันทีแล้วเสียงจริงจังเหมือนห่วงแต่พอฟังดีๆมันคือความกลัวไม่ใช่ของผมนะแต่มันเป็นของเขาเมื่อก่อนผมจะเถียงหรือไม่ก็ถอยแต่ทั้งสองอย่างอ่ะแม่งไม่รอดเลย เขียงก็เท่ากับเสียแรงถ้าถอยเท่ากับเสียตัวตนจนวันหนึ่งผมลองเปลี่ยนใหม่ไม่ชนไม่ชะงักแค่รู้ว่าก่อนที่เขาจะพุ่งมาแล้วผมตัดสินใจก่อนเหมือนนักบอลที่เจอพวกพุ่งเร็วๆเขาไม่รอให้ถึงตัวนะเขามองสนาม่วงหน้าแล้วรู้ไว้ก่อนว่าถ้ารับบอลตรงนี้จะโดนเข้าเร็วแน่นอนเขาก็เลยขยับจังหวะหนึงตอบบอลไปอีกทางหรือฝากเพื่อแล้ววิ่งฉีกแนวออกไปชีวิตจริงผมก็ทําแบบนี้แหละพอรู้ว่าคนนี้ชอบขวางผมไม่พูดให้เขาฟังผมทําไปเลยเงียบๆแล้วค่อยมาเล่าทีหลังตอนที่มาสําเร็จแล้วหลายครั้งมันสําเร็จ และบางครั้งมันก็ไม่เวิร์กแต่ที่แน่แน่นะคือมันเป็นครั้งแรกที่ผมไม่ได้หยุดเพราะเสียงของคนอื่นผมไม่ได้ฝืนใครผมแค่ไม่รอให้ใครมาหยุดผมก่อนและในฟุตบอลถ้าคุณเจอคนที่พุ่งใส่คุณทันทีนะ คุณต้องคิดให้เร็วกว่าเขาแค่ก้าวเดียวคุณก็หลุดมาแล้วและชีวิตก็เหมือนกันคุณไม่ต้องเร็วกว่าทุกคนแค่รู้ทันบางคนก็พอย้อนกลับมาในเรื่องฟุตบอลอีกรอบในสนามเนี่ยมันก็จะมีกองหลังสักคนที่ไม่ได้สนใจเกมนะไม่ได้สนใจตำแหน่งไม่ได้สนใจรูปแบบการเล่นเลยเขาแค่ตามคุณคนเดียวก็คือถ้าคุณขยับเขาตามแล้วถ้าคุณหยุดเขาก็จะยืนอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละคุณจะวิ่งไปขวาเขาไม่สนบอลเขาแค่วิ่งตามไม่ให้คุณหายใจแม้แต่วินาทีเดียวและกองหลังประเภทนี้เขาเรียก man man มแบบมนทูแมนดีเฟนเดอร์ไม่ต้องพ พารที่2องเคยตามอังเดเปิโรทั้งเกมแบบไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้นแล้วก็ลูดีเกอร์เคยตามฮาร์แลนแบบไม่เอาตาไปมองลูกบอลเลยหรือแม้แต่ในอดีตเดยันสแตนควิดเคยพูดว่าคุณไม่ได้เล่นกับอินเตอร์มิลานนะคุณเล่นกับมาเตราซีในชีวิตจริงก็มีคนแบบนี้ค่อนข้างเยอะเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาไม่ได้ขวางเขาไม่ได้ห้ามด้วยซ้ําแต่เขาตามคุณทุกอย่างแค่คุณเริ่มออกกำลังกาย เขาก็ลงสตอรี่ว่ากินคินมาแรกเหมือนกันเลยหรือคุณเริ่มทำงานเขาก็ถามว่าเดี๋ยวนี้สายเหรอคุณเงียบเขาก็ทักมาบอกเป็นอะไรหรือเปล่าดูไม่เหมือนเดิมเลยเขาไม่ได้อยากล้มคุณนะเขาแค่อยากแน่ใจว่าคุณยังเป็นเหมือนเดิมไหมแต่เจอแบบเนี้บอกเลยว่าแม่งโคตรเหนื่อยเลยเพราะคุณไม่ได้โดนกดนะแต่คุณต้องแสดงให้เขาเห็นอยู่ตลอดว่าคุณน่ยยังไม่ได้ทิ้งเขาไปไหนคุณยังไม่ได้ก้าวไปไหนสักก้าวแต่คุณก็หมดแรงแล้วเพราะต้องแบกสายตาของคนที่จับตาคุณทุกวินาทีเหมือนกองหลังที่ไม่เคยปล่อยให้คุณเล่น แม้คุณยังไม่ได้เริ่มเกมจริงๆเลยด้วยซ้าผมเคยโดนแบบนี้นะคือไม่ได้โดนขวางไม่ได้โดนห้ามแต่เหมือนมีคนเดินตามตลอดเวลาเขาค่อยถามว่าผมเป็นยังไงบ้างคอยสังเกตว่าผมยังเป็นเหมือนเดิมไหมบางวันผมก็แอบคิดนะมึงไม่เอาเวลาไปทำบางอื่นบ้างเหรอวะหรือไม่ก็ถ้ามึงเฝ้ากูขนาดเนี้มึงมาสิงกูเลยก็ได้นะหรือย้ายมาอยู่บ้านเดียวกูเลยไหมแล้วในบางช่วงที่ผมเริ่มทําอะไรสําเร็จขึ้นมาสักนิดนะก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊หรือมึงอิจฉากูวะ แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่แม่งทําให้ผมเริ่มรู้แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของผมอีกแล้วคือตอนแรกก็รู้สึกดีใจด้วยซ้ำนะเพราะมันเหมือนมีคนใส่ใจอะ แต่พออยู่ไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะไม่ได้นำทางด้วยตัวเองอีกแล้วผมแค่ไม่ต้องทําให้เขาผิดหวังผมกลัวว่าถ้าผมเปลี่ยนเขาจะเสียใจผมกลัวว่าถ้าผมกล้าเขาก็จะหายไปแต่จนวันหนึ่งผมคิดได้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ต้องติดตามกันตลอดเวลามันควรมีพื้นที่ให้หายใจและพื้นที่ที่ให้คนเราโตต่างกันผมไม่ได้ตัดเขาออกผมแค่เริ่มเดินให้ห่างพอที่ผมไม่ต้องอธิบายอะไรอีกเลยในฟุตบอลเวลาคุณเจอกองหลังที่ตามคุณทั้งเกมเนะี่ยคุณไม่ได้หลด,ดวยวมเดดยยเ่กีน ในชีวิตก็เหมือนกันคุณไม่ต้องพูดให้เขาเข้าใจแค่ใช้ชีวิตของคุณให้มันเงียบพอจนเขาเริ่มสนใจชีวิตตัวเองมากกว่าชีวิตของคุณไล่สามแบบข้างบนที่ผมเล่ามาว่าโหดแล้วนะแต่เดี๋ยวคุณต้องเจอตัวบั็กของระบบกองหลังที่ไม่เงียบไม่ชนไม่ตามแต่อ่านคุณขาดก่อนที่คุณจะรู้ตัวะอีกในฟุตบอลนะ่ะกองหลังแบบนี้คือพวกไฮบิดดิเฟนเดอร์นะม่าจะเป็นเดียโกซิลวาริโอเฟอร์ดินาหรือราเฟโอวารานตอนอยู่มาลริดหรือว่าจะเป็นเบอร์กิวฟานไดคือคุณจะเร่งเขาก็เข้ามาพออดีคคุุณณจจจะะ่่าาายยกก็ขขัับตววมวน รอเขาก็ไม่หลงไม่มีจังหวะไหนที่เขาแพ้คุณเลยนะแต่ในชีวิตจริงมันก็จะมีคนแบบนี้เขาอาจไม่ใช่คนที่คุณกลัวเขาอาจไม่ใช่คนที่คุณเกลียดเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรักที่สุดหรือคนที่คุณอยากให้ภูมิใจที่สุดบางทีเขาคือพ่อ แม่พี่เจ้านายหรือเพื่อนที่อยู่คุณมานานมากๆเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ในหัวของคุณอนะ่ะมันมีเสียงของเขาดังขึ้นมาเสมอตอนที่คุณกําลังกล้าจะทําอะไรใหม่ๆสิ่งที่ว่าเขาจะดังขึ้นมาคิดดีแล้วใช่ไหมถ้าพลาดละ่ะจะไปรอดเหรอคุณรู้ว่าเขาหวังดีนะแต่คุณก็รู้เหมือนกันว่าถ้าคุณฟังเขาไปตลอดชีวิตเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ขยับอะไรอีกเลยเขาไม่ขวางเขาไม่ชนเขาไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ําแต่เขาเป็นขอบเขตที่คุณไม่กล้าข้ามเพราะกลัวว่าถ้าข้ามไปแล้วเนี่ยคุณอาจไม่ได้เป็นลูกที่ดีหรือเป็นคน ไม่ใช่ด้วยคำพูดไม่ใช่ด้วยการกระทำแต่ด้วยน้ำหนักของความสัมพันธ์กับคนอื่นผมอาจจะใช้เหตุผลหรือไม่ก็แค่ถอยออกมาหเงียบแต่คนที่ผมรักที่สุดโดยเฉพาะพ่อแม่ผมไม่กล้าคิดว่าเขาจะขวางผมผมไม่โทษเขาเลยด้วยซ้ำผมแค่กลัวทำให้เขาผิดหวังเขาไม่เคยห้ามเขาไม่เคยว่าเขาไม่เคยตะโกนใส่ผมเลยแต่ทุกครั้งที่ผมจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเสียงเขาจะขึ้นมาในหัวว่าแน่ใจเหรอมันคงพอหรือยังหรือทำแบบนั้นแล้วจะลำบากไหมเขาไม่หยุดให้ผมพูดแต่ผมหยุดพูดเองเพราะผมไม่อยากเป็นลูกที่ล้มเหลวแล้ว ผมไม่ได้เลือกกลัวนะแต่ผมเริ่มถามตัวเองว่าถ้าพ่อแม่รักเราเพราะอยากให้เราดูดีแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ดีได้ยังไงถ้าเราต้องโกหกสิ่งที่ตัวเองอยากทําตลอดเวลาผมก็เลยเดินออกมาช้าๆไม่ได้บอกไม่ได้ขัดไม่ได้โชว์ผมแค่ทําให้เห็นว่าผมไม่ได้หนีจากความรัก ผมแค่โตขึ้นแล้วก็ลังหาวิธีใช้มันให้ดีที่สุดผมไม่เคยเลิกเป็นลูกแต่ผมขอเป็นคนที่ไม่ได้ยอมทุกอย่างเพียงเพราะกลัวสายตาที่หวังดีและในสนามเวนกันบางคนคุณไม่ต้องชนแต่คุณต้องกล้าโตขึ้นต่อหน้าเขาแม้จะยังกลัวเขาอยู่ก็ตามในเกมฟุตบอลน่ะมันมีกองหลังมากมายหลายแบบที่จะสามารถกบเป็นหมวดหมู่ได้แต่ในชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้จบแค่นั้นมันมีคนเ,เงียบๆที่ขวางคุณโดยไม่รู้ตัวมันมีคนที่พุ่งใส่คุณแบบทันทีที่คุณเริ่มขยับมันมีคนที่ตามคุณทุกฝีก้าวแบบไม่ปล่อนนนคกไ้้าาาาผหปบง คนเนี่ยมันไม่ได้ขวางคุณบางคนไม่ได้พูดอะไรเลยบางคนอาจจะอยากช่วยคุณได้ซ้ําแต่สิ่งที่เขาทำอะ่ะคือทําให้คุณลังเลทุกครั้งที่กล้าจะเริ่มถ้าคุณไม่รู้เลยว่าคุณกําลังเจอก่องหลังแบบไหน คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณควรเลี้ยงหลบหรือเปลี่ยนจังหวะหรือส่งบอลออกข้างแล้ววิ่งฉีกไปเองเกมชีวิตอ่ะมันไม่เหมือนเกมในสนามเพราะบางทีคนที่ขวางคุณก็คือคนที่คุณไม่กล้าทําให้เสียใจและบางทีคนที่คุณพยายามตามใจทั้งชีวิตอาจเป็นเหตุผลที่คุณไม่กล้าเป็นตัวเองไม่มีใครชนะเกมนี้ตั้งแต่ต้นแต่คนที่เล่นไปเรื่อยๆรู้ทันกองหลังแต่ละแบบและไม่ยอมให้ตัวเองหยุดเพราะไข่ซ้ำๆนั่นแหละคือคนที่เล่นเกมนี้แบบที่เขาเลือกเองได้และขอถึงท้ายกองหลังแบบสุดท้ายไว้หน่อยนะมันยังมีกองหลังอีกคนหนนนึ่่่่่งงททีีแแมประกบคุุณสด เขาไม่พูดไม่ตามไม่โวยวายแต่เขารู้จุดอ่อนของคุณทุกข้อเพราะเขาก็คือตัวเราเองนั่นแหละบางทีอ่ะคุณไม่ได้หยุดเพราะคําของคนอื่นแต่เพราะคุณกลัวคําในหัวตัวเองกลัวว่ามันจะไม่ดีพอกลัวจะล้มกลัวจะถูกนินทากลัวจะเปลี่ยนแล้วไม่มีใครอยู่ด้วยอีกและกลองหลังคนนี้รับมือยากที่สุดเลยนะเพราะคุณจะเจอแม่งทุกวันทุกเช้าก่อนนอน ทุกครั้งที่คุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วคุณก็จะถามตัวเองว่าเราพร้อมหรือยังวะคนอื่นจะมองว่ายังไงวะหรือที่หนักที่สุดหรือจริงๆแล้วเราไม่ได้เก่งอะไรสักอย่างเลยวะหรือที่แย่กว่านั้นเดี๋ยวกูค่อยพยายามหรือเดี๋ยวค่อยฝึกฝนก็ได้วะกองหน้าหลายคนในชีวิตจริงอะเป็นแบบนี้ไม่ได้พลาดเพราะโดนเข้าสกาัด แต่พลาดเพราะไม่กล้าแตะบอลตั้งแต่แรกและลามุสฮอยลุนก็คือหนึ่งในนั้นเขาไม่ได้ถูกประกบตายแล้วนะเขาไม่ได้ถูกขวางด้วยระบบแต่ถูกสกัดด้วยทุกอย่างที่ยังไม่เสร็จในตัวเองเอาข้าจริงอนะเขาก็ไม่ได้อยู่ในทีมที่แย่นะตอนเนี้โอกาสในทีมมมีให้หรือโอกาสในสนามก็มีให้แต่เขาเปลี่ยนมันเป็นอะไรไม่ได้เลยเขายังไม่มีทักษะในหลายๆด้านเขาสูญเสียความมั่นใจและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเขาดูเหมือนเริ่มไม่อยากจะพยายามแล้วด้วยซ้าทุกครั้งที่บอลมาถึงเขาช้าวกว่าเซียววิเขากลัวเลือกผิด เขาคิดก่อนยิงและบางทีเขาไม่ยิงเลยและนี่ก็ไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์แล้วนะแต่มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่กล้ายืนยันตัวเองในที่ที่กดดันถ้าเขายังไม่เปลี่ยนทีมยังไม่กล้าเปลี่ยนวิธีคิดหรือยังไม่เล่นพัฒนาตัวเองให้ไกลกว่าเดิมเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ล้มเหลวแต่จะเป็นคนที่หายไปเฉยๆจากฟุตบอลระดับสูงโดยที่ไม่มีใครมาหยุดเลยด้วยซ้าและนี่แหละกองหลังที่ไม่มีชื่ออยู่บนเกมแต่ยืนอยู่เงียบๆในใจคุณตั้งแต่เริ่มเตะและสุดท้ายผมก็ไม่รู้หรอกว่าฮอยลุนน่ะต้องทํายังไง จะย้ายจะถูกขายหรือจะสู้ต่อหรือจะระเบิดฟอร์มตอนไหนแต่อย่างเดียวที่ผมอยากให้ผมมีไว้ตลอดก็คือกําลังใจในตัวเองนะห้ามหมดไม่ต้องเชียร์ตัวเองทุกวันก็ได้แต่อย่าทิ้งตัวเองเวลาล้มเพราะวันไหนที่ทุกอย่างมันเริ่มใช่สําหรับเราต่อให้ไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนเลยเราก็ต้องลุกขึ้นให้ทันและพร้อมอีกครั้งในแบบของเราเองและท้ายที่สุดสำหรับทุกคนหลังจากที่จบเกมนี้แล้วคุณอาจจะลองถามตัวเองดูว่า วันนี้คุณกำลังเจอกองหลังแบบไหนอยู่และคุณจะเอาบอลกลับมาเล่นยังไงและนี่คือ2ว e n ท t Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอลแต่เชื่อว่าฟุตบอลเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆไปแล้วครับสวัสดี